คำเตือนรับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นเด็กต่ำกว่า 18 ปีควรมีผู้ใหญ่แนะนำ เด็กๆ ไม่ควรเล่นตามนะจ๊ะ
สวัสดีครับวันนี้ก็ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Master Gaming V1 นะครับคุณผู้ชมวันนี้เราก็อยู่ในเว็บของ lsm99 นะวันนี้ผมมาลุยสล็อตกันในค่ายของ Joker Gaming แล้วครับท่านมาลองดูว่าวันนี้จะบวกไหมมาเรียกติ๊กสล็อตก่อน บวกสล็อตอย่างเดียวคุณผู้ชมช่วงนี้นะขอทีเด็ดบ้างอ่ะเจอแบบเจ๊งๆมาหลายดอกละขอช่วงบวกแล้วกัน วันนี้ขอไปเปิดดวงตาแห่งอียิปต์ดูดวงหน่อยคุณผู้ชมนะลองดูแล้วกันดวงตาแห่งอียิปต์ไม่ค่อยได้เล่นนานนะขอจัดทีเด็ดสักดอกนะดวงตาแห่งอียิปต์มะ ขอซื้อฟรีสปินรัวๆเลยกัน bet 20นี่แหละ ไม่ซื้อมาก ซื้อนิดซื้อหน่อยซื้อน้อยแต่ซื้อนะมะจัดให้ทีเด็ดนะขอดวงตาอียิปต์มาแบบรัวๆไม่ยอมมะลองดูดอกแรกดวงตามา ไงพี่แกมา ขอดวงตาสักดอกนะ ยังดวงตาดวงตาดวงตาเฮ้ย โอ้โหดวงตาไม่มาคุณผู้ชม เป็น โอ้โห ไม่ ขอดวงตาสักดอกได้ไหม ดอกเดียวโอ้โหยังอยู่มาซื้อไป1,100นะ1,100นะถ้าผมจำไม่ผิด โอ้โหพี่แกดูดกระจายเลยคราวนี้ มา ซื้อไป1,100ได้120โอ้โหจะใช้ยังไงหมดวะ มีไหมแตกในจัดไปดิ ไม่มี ให้พี่แก โมโหอ๋อซื้อไปอีกเพิ่มอีกมูลค่าไปอีก10 บาทเนี่ยมันซื้อ30 บาทนะ ก็ หวังว่ารอบนี้ดวงตาจะมานะหลังจากให้คอยนานๆ จัดไปดอกแรก ว้าวไป1 ดอกดอก2ไหม โอ้ย มาหน่อยเถอะ ดวงตาคุณผู้ชม โอ้โหไม่มาเลยอะ โอ้เกมนี้สำคัญอยู่ที่ดวงตาแห่งอียิปต์นะคุณผู้ชมแตกในไป1 ดอกคุณผู้ชมมะแตกในแล้วช่วยอะไรไหม ดวงตาจะมาไหมล่ะแตกในอ่ะ ถ้าแตกในดวงตาไม่มาอย่าแตกดีกว่าอย่างนี้ เกมมึงจะได้แตก โอ้โหคุณผู้ชมดู เฮ้ยมาหน่อย ดวงตาไม่มาคุณผู้ชม ไอ้พัดนี่ถ้าดวงตามาชอบมาบ่อยนะดวงตามาแล้วขอเป็น10ได้ไหมโอ้โหเป็นคิวคุณผู้ชมโอ้โห พี่แก รู้ว่าจ่ายแพงแต่คือพาพวกมาหน่อยเถอะ โอ้โห มาพลาดเลยคุณผู้ชม ดวงตามาดวงแรกก็ แย่เลย อีก9หมุนคุณผู้ชมมาลองดูมาไหมดวงที่2ขอดวงที่2เป็นตัวแพงๆหน่อย มาแล้วคุณผู้ชมมาเป็นอะไร คิวอีกแล้ว มันไม่มีแถวแรก โอ้มันไม่รู้หรือว่ามันไม่มีแถวแรกอ่ะ อีหมาน้อยไอหมาดำ มาอีกแล้วคุณผู้ชมมาคิวกับหมาอีกหรือเปล่าคราวนี้เป็นเจกับด้วงโอ้โห แถวแรกมันไม่มี มันไม่ดูอะไรเลยอะให้อะไรมาไม่รู้คุณผู้ชมมา มึงให้อะไรมาไอ้ดวงตา โอ้โหแตกไงไม่ช่วยอะไรเลยคุณผู้ชมมา โอ้โห อีก3หมุนสุดท้ายคุณผู้ชมดู ยังไม่มาอีก2หมุนแล้วกันมา ดวงตาโอเคคุณผู้ชมเป็นอะไรล่ะเป็นอะไรดวงตาขอเป็นตัวที่มีค่า เป็นจึ๊บ10และแถว2นะครับท่านโอเคคุณผู้ชมแถว2มีพัด น้อยได้พัดไป1ดอกโอเค 1,200คุณผู้ชมดอกนี้ถือว่าไม่ขาดทุนมะ ไม่ขาดทุนไม่ขาดทุนดอกนี้แต่มันความจริงมันน่าจะได้เยอะกว่านี้ นะซื้อเบ็ด40ไปเลยล่ะ ออินนะครับท่านนะ คราวนี้ขอดวงตาเด็ดๆสักดวงหนึ่งเถอะเนี่ยขอเป็นรูปอีมีปีกเนี่ยอะไรก็ได้ขอ4แถวก็ได้ไม่เต็มดอก ดวงตามา โอ้โหไม่มาคุณผู้ชมมา9หมุนนะดวงตา ยังอีก8หมุนว่าไงขอดวงตาหน่อย โอ้ยให้ดวงตาหายากหาเย็นว่ะช่วงนี้ โอ้โหเฮ้ย ดวงตาแห่งอียิปต์ไม่โผล่มาเลยอะ ดวงตาแห่งอียิปต์จงมาโอ้โหไม่มาอีก5หมุนคุณผู้ชมมาถ้าไม่มาอีกเจ๊งแน่ ดู4หมุนหยุด ให้3หมุนคุณผู้ชม โอ้โหให้พี่แก2หมุนสุดท้ายละคราวนี้ ไม่มาเลยคุณผู้ชมมะดอกสุดท้ายว่าไง โอ้โห เป็นไปได้ โอ้โหมันโผล่มายากมาเย็น เวลาโผล่มาบางทีก็ไม่จ่ายได้ดวงตานะคุณผู้ชมน่าจับไปทำซุปตาปลาอะไรกัน มา ลองดูต่อไปคุณผู้ชม ดวงตามาหน่อยนะ ไม่มาอีกคุณผู้ชมดู ขอดวงตาหน่อย ดูพี่แก8หมุนคุณผู้ชมมา โอ้โห อะไรครับเนี่ยโอ้ยยังคุณผู้ชมมา ลองดูโอ้โหอีก6หมุนคุณผู้ชมมา ลองดู มาแล้วคุณผู้ชมเป็นอะไร เป็นเอด โอ้โหพี่แก แล้วมันไม่มีอ่ะมันไม่ได้จ่ายอ่ะ ดูอย่างนี้เสียกมา3หมุนคุณผู้ชมมาโอ้โหตัวแพงเลยนะอีอินซีมีปีกอ่ะ 2หมุนคุณผู้ชม ดูไว ไม่ช่วยอะไรเลย1หมุน จบ อย่างนี้ โอเคคุณผู้ชมไม่ต่อละจับเย็กไปดิ1ดอกก็สำหรับใครนะครับชอบคลิปผมผู้ชมฝากกดไลค์กดตามช่องผมด้วยกันกับ Master Gaming คุณผู้ชมสำหรับวันนี้ขอตัวลาคุณผู้ชมก่อนขอบคุณและสวัสดีครับ